อ่านี่น้องซากุระนะน้องซากุระ น้องซากุระนี่เป็นลูกลูกสาวของซูบากินะก็เป็นหลานของซาดาโกะนะครับแม่เขาชื่อซูมิโกะนะ ซากุระนี่สวยสวยมากเลยจับว่าสวยมากเลยแหละ นะครับตัวเล็ก ขนนางอะเยอะมากนะพี่เพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้นี่เองขนจะฟูนะที่รูปที่พี่ถ่ายเมื่อกี้เห็นปะล่ะอยู่บนฝ่ามือเอง คือขนฟูขนฟูฟ่องเลย นะครับเพศเมียเพศเมียน้องซากุระ อยากได้อยากโดนยินดีให้บริการนะไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้ พี่รับประกัน เพราะว่าอย่างแต่น้องซายะข้อที่แล้วอ่ะลูกค้าไปดูรูปในอัลบั้มได้นะชื่อน้องซายะอ่ะนะฟอร์มเดียวกันเลยกับน้องซากุระเนี่ย กับเจ้าซากุระเนี่ยซากุระกำลังเบ่งบานเลยปีใหม่แล้ว <laughs> อารมณ์ดี นางจะกระดิกหางเวลาคุยด้วยนะคนเนี้ย
กระดิกหางเก๊กเก๊กยุกเก๊กยุกเก๊กยุกเก๊กรอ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 
เออกระดิกหางเล่นเนี่ยดีใจ
กระดิกหางเก๊ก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 
คุยด้วย แต่ว่านิสัยเนี่ยไม่ซนมากไม่บ้าพลังนะครับไม่ดีดมากถ้าตัวไหนดีดพี่จะบอกว่าดีดถ้าบางคนเขาชอบดีดก็ดีดไปเลยนะ
กระดิกหางยุกเก๊กกันแล้วครับ
แต่คนเนี้ยรับรับรองว่าเรียบร้อยเรียบร้อยแน่นอนนะ
เรียบร้อยเหรอ น้องเรียบ
หนูอยากได้แม่แล้วใช่ไหมหนูอยากมีแม่แล้วโอเค
น้องเรียบร้อยเหรอ
นะ อยากได้อยากโดนสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับพี่ยินดีให้บริการนะเด็กๆบ้านพี่รับประกันเรื่องสุขภาพอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแข็งแรงทุกตัวนะครับ ฟอร์มดีซากุระ
จักรจีเอาหางมาตีแก้ม
พี่ดูแลมาทุกตัวทุกรุ่นน่ะไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว กว่าจะผ่านชั่วโมงบินแบบ ผ่านกินนมผ่านให้อาหารเหลวผ่านมากินน้ำกินอาหารโอ้ยเหนื่อยกันแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น ผ่านผ่านกันมาแต่ว่าทุกตัวก็จะมีความทรงจำให้
คุณแม่ อืมเนาะ
นะ
คุณแม่ คุณแม่เนาะ
เราก็อยากให้ได้น้องได้บ้านดีๆมีเจ้าของที่ดีนะครับ
คุณแม่กับคุณแม่
มีความสุขเวลาน้องได้ย้ายไปอยู่บ้านดีๆอ่ะพี่ๆอ่ะดีมีมีความสุขตลอดแหละ อยากให้เขาแบบอยู่สบายนะ ไปลูกไปอ่ะตัวต่อไป